สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม PUBG Steam นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map karakin นะ map ใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งผมไม่เคยเล่น PUBG Steam เลยนะ ก็มันเห็นมันแจกฟรีนะครับ ใน Steam แจกถึงวันที่แปดวันที่เก้ามั้งนะครับ ผมก็เลยโหลดมา ถ้าสนุกค่อยซื้อนะครับ ลดราคาอยู่ด้วย มา PUBG Steam ตาแรกในชีวิตนะครับ โอ้ ทุกคนเข้ามาแล้ว ว้าว กราฟิก ว้าว เทียบไม่ได้กับ PUBG มือถือและ PUBG Lite กราฟิกอันสุดยอด โอ้ my god ว้าว ตื่นเต้นสุดๆเลย สุดยอด ว้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เบอร์สามมันพูดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอยู่ voice chat voice chat voice chat volume chat พายโอเค ไม่รู้โดดไหนแต่โดดไปก่อน ไปเลยลงเมืองใหญ่นี่เลย ลงเมืองใหญ่ โอ้ PUBG Steam ครั้งแรกในชีวิตใน map ใหม่ด้วย สุดยอดจริงๆเปิดประตูมีอะไรมั่ง โอ้โห เก็บปืนอย่างช้า กด F กดไม่ได้เลยอะสลับเป็นเวกเตอร์โอ้ auto กระสุนไม่มีให้หรอเอามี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  โอ้ PUBG Steam ฮึบ โอ้ loot full จริงๆ อ้าว เอาเต็มอีกปึ๊บ อาจจะงงๆหน่อยนะทุกคน ว้าว sticky bomb กันเลยเฮ้ยกระเป๋าหนึ่งลงไปเก็บกระสุนข้างล่างก่อน โอ้ ของ drop เยอะดีนะทุกคน อยากรู้แรงดีดของปืน โอ้โห ดีดจัด เสียงก็โคตรจะดังด้วย เดี๋ยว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 ว้าว อืม ดังสนั่นจริงๆ What the fuck is that เฮ้ย โอ้ อาร์ พี จี โอ้ สุดยอด สุดยอดจริงๆ เฮ้ย อ๋อนั่นมันยาก เวกเตอร์ ต้องเป็น อาร์ พี จี อยู่แล้วว่ายน้ำไปเลย อ้าว มีคนจริงๆด้วย อยู่ข้างหลังผม PUBG Steam เฮ้ย โอ้ดีสุดๆ fucking shit โอ้ เม็ดเดียว โอ้ หรอยรอหรอยเลยแบบนี้รอหรอย วู้หรอย รอหรอยเลยแบบนี้หรอยแล้ว โอ้คมสุดๆ โอ้ shit เล่นยากสุดๆเลย โอเคทุกคนเมื่อกี้ยังงงๆอยู่เลย ไหนเราขอลองดูหน่อยนะทุกคนว่ามันมีโหมดอะไรบ้าง โหมด rank match อ๋อมีโหมด rank มีโหมดไม่ rank มี arcade มีอะไรบ้างมี team deathmatch แปดแปดนั่นเหรอ ไม่เอาเอาโหมด karakin ดีกว่า เรามีเวลาเล่นน้อยทุกคนเราโหลดมาฟรีเราเล่นได้แค่สามวัน ขอดื่มด่ำกับ map ใหม่ล่าสุดดีกว่าโอเค มาแล้ว เราจะลงที่ไหนกันดีเพื่อนเอาแบบ ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเครื่องบินมันเริ่มจุดนี้ก็ตรงนี้กันมา ต้องคลิกขวาใช่ไหม โอเค อ้าวแล้วทำไมทีมเรามีสามคนเนี่ย เออ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อ P โอ้กดตัว P ดูได้ด้วย กดได้ไหม ว้าว กดไปเลย โอ้ แมปมันเล็กเล็กเล็กมาก ว้าวกลางร่มแล้ว ฟึบกลิ้ง เท่สุดๆเลยเท่สุดๆโอ้ ปืน ปืน เอ็ม พี ห้า เค ว้าว Painkiller เอ็ม สองสี่เก้า จริงจังมั้ยเนี่ย เอ็ม สองสี่เก้า แต่ต้นเกมเนี่ยนะ ว้าว What the fuck is this ทำไมถึงมี เอ็ม สองสี่เก้า อ่ะทำไมผมมี เอ็ม สองสี่เก้า งงสุดๆ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ จี สามหก สี่ เมื่อกี้นี่ อืม สุดๆ เฮ้ยติดได้เหรอ Tactical Stock เนี่ยนะ ว้าว โอ้ เอ็ม สองสี่เก้า ใน PUBG Steam ไม่น่าใช่ปืน AirDrop นะทุกคน น่าจะเป็นปืนทั่วไป แล้วก็มันบรรจุกระสุนได้แค่เจ็ดสิบห้านัดนะครับ ไม่ใช่ร้อยนัด เจ็ดสิบห้านัดเท่านั้น โอ้ สุดยอดจริงๆ มันต้องมีคนอะใกล้ๆเราต้องมีคนแน่ๆเฮ้ยทุกคนผมเจอลูกซอง ดี บี เอส ขอลองเทสปืนหน่อย อ่า ทิ้งไปก่อน ว้าว ผมเจอลูกซอง ดี บี เอส ขอลองยิงหน่อย โป้โป้ชึกชึกโป้โป้ชึกชึกโป้โป้ชึกชึก ว้าวเอวสุดยอดจริงๆ Reload โอ้สุดยอดเลยทุกคน มี ดี บี เอส ที่ไม่ใช่ปืน AirDrop โอ้วงบีบแล้ว คนอยู่ไหนยังไม่เจอคนเลย แล้วทำไมผมแหลกจัง เห็นเขาบอกว่ามีลีมันปาได้ด้วยนี่นะทุกคน ปามีดปาขวานอะไรได้ คนอยู่ไหนวะ อึ๊บแต่ผมแหลกจัง เฮ้ย โอ้ ว้าว หนึ่งคิว ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ กล่องมันมีอะไรบ้าง โอ้เป๋าสาม ใหญ่ๆ โอ้กล่องมัน อย่างฟูเลย โอ้โห ดีเกิน ชั้นล่างมีตัวหนึ่งนะครับ ปุ๊บ โอ้ไม่โดน ต้องลงไปสเปรย์ใกล้ๆอย่ามาแล้วอยู่ไหน แก แกอยู่ในนี้ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ฮะ มันไม่ได้อยู่ในนี้ทุกคน มันอยู่ไหน แกอยู่ไหน แก อยู่ที่ไหนกัน ทุกคน เฮ้ย โอ้ เพื่อนเรายิงอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่นั่นมัน ดักอยู่ตรงนั้น ยังไม่เห็นเนาะ ยังไม่เห็น อ๋อ ยังไม่เห็น ตกใจเสียงเท้าเพื่อนมาก ยิงมาเลยเพื่อน ยิงมาเลย น็อกไปหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้ชิต เป็นอันนี้ บอกเลยว่าแห้ง มาเชเต้เหรอ นะ นี่ตีธรรมดาคลิกขวา คลิกขวาแล้ว โอ้ ระบบสุดยอด เฮ้ย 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 งงสุดๆงงสุดๆเอ้า ผมยังงงๆอยู่เลยเหลือสิบสี่คนแล้วเหรอ อยากเจอคน เพื่อนจริงเลยอ่ะเพื่อน อ๋อ เอาล้มแล้วเหรอ เรียบร้อย เอ็ม พี ห้า ผมไม่จำเป็นแล้วแหละ เอามาเลย เอ็ม โฟร์ ไรประโยชน์เลย เอ็ม พี ห้า เพื่อนมันมักจะได้คิวอยู่คนเดียวเท่านั้น จะยอมให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ อ้าว อ้าว สเปรย์ดิครับ โทษเพื่อน แต่เราชุบไม่ได้ ชิต ฮึบ โอ้ โอ้ กดมั่วสุดๆเมื่อกี้ โอ้ ฟู ขอสนหน่อย ไปแล้ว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  วงบีบแล้ววงบีบแล้วเฮ้ยแย่แล้ว airstrike ลงหัว fucking shit shit โอ้ เฮ้ย จากไหน โอ้บนเขา หรือว่าข้างหน้า เพื่อนยิงมัน ไม่นะ ไม่ ยี่สองเกินไป ดูเดคแคมหน่อย นี่เขาวิ่งมา กระโดดมา โอ้เห็นผมวิ่งอยู่เอ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น เขาวิ่งตรงไปหน้าผมเลยแล้วเขาก็เห็นผม แล้วก็เคาะ เอส แอล อาร์ มาโคตรนิ่งเลยอ่ะ แล้วผมก็ล็อกเรียบร้อย สุดยอดจริงๆ โอเคสำหรับ PUBG Steam เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลากเพื่อนมาเล่นดีกว่าเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงๆก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยบ๊ายบายครับ